ตัวแปรที่เราประกาศไว้ใช้เนี่ยนะครับเราสามารถใส่ค่าให้เขาเก็บข้อมูลได้ แต่ก็มีข้อจำกัดว่าถ้าเราประกาศให้ตัวแปรเป็น ที่เก็บข้อมูลประเภทใดเนี่ยนะครับก็ต้องเก็บข้อมูลได้เฉพาะ แบบที่ได้ประกาศเอาไว้ เช่นเราเขียนว่า int a แบบนี้นะครับให้ตัวแปรชื่อ a เป็นตัวแปรประเภทเก็บ ข้อมูลจำนวนเต็มเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำข้อมูล 20 ซึ่งเขียนแบบนี้เนี่ยคือจำนวนเต็มเนี่ยนะครับเข้าไปเก็บได้อันนี้ไม่ผิด หรือเขียน double x เท่ากับ 1.25 แบบนี้ x เป็นตัวแปรนะครับแบบ double เก็บข้อมูลที่เก็บเป็นแบบจำนวนจริงนะครับก็นำ 1.25 เนี่ยไปเก็บไว้ในตัวแปร x อันนี้ได้ แต่ถ้าเขียนแบบนี้นะครับ int b แต่ไปเท่ากับ 1.5 แบบนี้อันนี้ผิดนะครับ นะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนำจำนวนจริงไปเก็บไว้ในจำนวนเต็มได้ หรือถึงแม้ว่าเราเขียนแบบนี้ ว่า int c เท่ากับ 1.0 ถึงแม้เราจะบอกว่าเนี่ยก็นี่มันจำนวนเต็มนี่แต่ไม่ใช่นะครับ 1.0 เขียนอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็น double นำไปเก็บใส่ int ไม่ได้ ก็ถือว่าผิด ก็จะมีข้อยกเว้นเล็กน้อยนะครับว่าเราสามารถนำจำนวนเต็มมาเก็บใส่ double ได้นะครับเหมือนเช่นอย่างนี้ เราเขียน double y y มีไว้เก็บ จำนวนจริงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามาเท่ากับ2แบบนี้ ระบบก็จะเปลี่ยนจากเลข2ที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยนะครับกลายเป็นจำนวนจริง 2.0 แล้วก็นำไปเก็บไว้ในตัว y อันนี้ทำได้ เรา ไม่สามารถนะครับจะนำเอา string ไปเก็บไว้ในตัวแปร int กับ double ได้นะครับถึงแม้ว่าใน string ของเราเนี่ยจะเขียน เลข1แบบนี้นะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะก็มันเป็นจำนวนเต็ม1นี่ ก็เก็บไม่ได้นะครับเพราะอันนี้ก็ถือว่าเป็น string นะอย่างนี้ผิด หรือนำ int กับ double จะไปเก็บไว้ในตัวแปร string ก็ไม่ได้อีก นะครับอย่างนี้นะครับก็จะไม่ automatic ไม่อัตโนมัตินะครับที่จะเปลี่ยนจาก จำนวนที่เป็น1เนี่ยนะครับกลายเป็น string 1ให้เราไม่มีนะครับ Java เป็นภาษาซึ่ง จะตรวจสอบประเภทข้อมูล นะครับอย่างจู้จี้นะครับอย่าง ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบอันนี้เลย ซึ่งก็มีบางภาษาโปรแกรมนะครับที่เขาก็อาจจะปล่อยให้ยอมมีการเปลี่ยนข้อมูลให้อัตโนมัติได้นะครับ แต่ภาษา Java ที่จะเลือกใช้ในวิชานี้เนี่ยนะครับก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะครับประกาศข้อมูลเป็นแบบไหนก็ต้องเก็บข้อมูลแบบนั้น จะมีข้อยกเว้นก็กรณีที่สามารถนำจำนวนเต็มไปใส่ไว้ในจำนวน double ได้ แต่ถ้าเรา ในฐานะนักเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับ มีความประสงค์จริงๆที่อยากจะเปลี่ยนข้อมูล ก็ต้องระบุ อย่างชัดแจ้งไปเลยนะว่าอยากจะเปลี่ยนประเภทข้อมูล ซึ่งก็จะมีวิธีทำแบบนี้นะครับ สมมุติว่าผมมีตัวแปร int อยู่ 3 ตัวนะ a b c ในที่นี้ a เริ่มต้นมีค่า 1 b มีค่า 2 แล้วก็ c ยังไม่ได้ใส่ค่าให้ double อีกตัวหนึ่งชื่อ d นะครับ เก็บค่าเริ่มต้นเป็น 2.6 มี double อีกตัวนะครับ x ถึงแม้เราจะให้ค่าเริ่มต้นเป็นจำนวนเต็ม 7 เนี่ยนะครับ ระบบก็แปลงให้เป็น 7.0 ในกรณีนี้ถ้าเกิดผมต้องการนำตัวแปรค่าในตัวแปร double เนี่ยนะครับ มาเก็บใส่ c แบบนี้นะครับ c นี่เป็น int นะ เห็นไหม แต่ d นี่เป็น double เราสามารถทำได้โดยการใส่เครื่องหมายวงเล็บอย่างนี้นะครับ และภายในเป็นประเภทข้อมูลที่อยากจะให้เปลี่ยนไป อย่างเช่นในกรณีนี้ก็คือการนำข้อมูลในตัวแปร d นะครับ แปลงเป็น int แล้วเก็บใส่ c แต่นี่เนื่องจาก ข้อมูลเนี่ยจำนวนจริงมันก็ต้องมีจุดทศนิยมใช่ไหมครับ การแปลงเป็นจำนวนเต็มเนี่ย ในกรณีเขียนแบบนี้ ก็จะเป็นการบังคับ ให้ตัด ส่วนที่เป็นจุดทศนิยมทิ้งไป เพราะฉะนั้นจาก 2.6 ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 แล้วก็เก็บใส่ตัวแปร c ลักษณะการทำเช่นนี้นะครับ ทางภาษาโปรแกรมเนี่ยเขาก็เรียกว่า type casting นะครับ คือการเปลี่ยนประเภทของข้อมูล หรือในกรณีเช่นนี้ เราก็สามารถทำได้นะครับ คือเปลี่ยนจาก int ไปเป็น double ได้ นะ a นี่เป็น int เราการที่เราใส่วงเล็บ double วงเล็บปิดแบบนี้นะครับ ก็คือการบอกให้ตัวแปรโปรแกรมบอกว่าเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนจาก int เป็น double นะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเปลี่ยนจากค่า 1 เป็น 1.0 แล้วก็เก็บใส่ d แต่ความจริงในกรณีเช่นนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้เราไม่ใส่วงเล็บ double วงเล็บปิดเนี่ยนะครับ ระบบก็ยอมให้อยู่แล้ว แต่เราอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนให้ในกรณีเช่นนี้ครับ อย่างเช่นผมอยากจะเอาค่า a เนี่ยครับมาหารด้วย b นะครับ แต่ต้องการหารแบบ double คือหารแบบจำนวนจริงนะเพื่อให้ได้ 0.5 เนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะขอแปลงค่า a เป็น double นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะฮะแล้วค่อยหารด้วยนำ b ไปแปลงเป็น double นะครับ เพราะฉะนั้น a เปลี่ยนก็จะเป็น 1.0 b เปลี่ยนเป็น 2.0 ก็จะได้ 1 หาร 2 แบบนี้นะครับ ได้ผลเป็น 0.5 เก็บใส่ตัวแปร d ความจริงวงเล็บตรงนี้ข้างนอกเนี่ยนะครับ ตรงนี้อันนี้เนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ นะ เพราะว่า type casting แบบนี้เนี่ยนะครับ การเปลี่ยนประเภทข้อมูลตรงนี้จะมีผลเฉพาะกับ จำนวนนะครับที่ตามหลังตัวแปรที่ตามหลังนี้ นะฮะ เพราะอย่างนี้ก็จะหมายถึงนำตัวนี้นำ a มาเปลี่ยนซะก่อน แล้วค่อยหารด้วยนำ b มาเปลี่ยน นะครับ นั่นก็หมายความว่าจะมีการเปลี่ยน เกิดขึ้นก่อนมาหาร ก็สามารถละวงเล็บออกได้นะครับ ที่ครอบทั้งหมดนี้ออก นะครับโดยเฉพาะวงเล็บที่ double หรือเราจะแปลงแค่ a ตัวเดียวก็ได้ เพราะ ใน Java บอกว่า ถ้าการคำนวณจำนวนเนี่ยนะครับ มีการคำนวณแล้วมีตัวหนึ่งเป็น double เนี่ยนะครับ อีกตัวก็จะถูกเปลี่ยนเป็น double โดยอัตโนมัติ อย่างนี้ 1.0 หาร 2 ก็จะกลายเป็น 1.0 หาร 2.0 เองโดยอัตโนมัติ และในทำนองเดียวกันครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนตัวแปร b ตัวเดียวก็ได้ และเดี๋ยว a ก็จะถูกเปลี่ยนเป็น double ให้เอง แต่หากเราเขียนเช่นนี้ นะครับ อย่างนี้หมายถึงเอา a หารด้วย b แล้วเอาผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับ ค่อยมาเปลี่ยนเป็น double อย่างนี้การหารที่ปรากฏอยู่ในภายในวงเล็บเนี่ยนะครับ a คืออะไรครับ คือเลข1เป็น int นะ b คืออะไรเอ่ย ก็เป็น 2 ซึ่งเป็น int อีก ฉันเขียน a หาร b แบบนี้นะครับ ก็คือ1หาร2นั่นเอง แบบจำนวนเต็ม ซึ่งการปัดเศษทิ้งก็จะกลายเป็น 0 แล้วก็แปลงเป็น double ก็จะกลายเป็น 0.0 แล้วก็เก็บใส่ตัวแปร d อันนี้ขอให้ เห็นถึงความแตกต่างของการใช้ วิธีการเปลี่ยนประเภทข้อมูลนะครับแล้วก็ต้องระวังด้วยว่าเปลี่ยนตัวไหนก่อนเปลี่ยนตัวไหน ก่อนทำหรือว่าจะเปลี่ยนก่อนทำหรือเปลี่ยนหลังทำ สำหรับกรณีที่ เราอยากจะเปลี่ยนจาก จำนวนเต็มนะครับ หรือว่าจำนวนจริงเนี่ยนะ int หรือ double เนี่ยครับไปเป็น string เราก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ อันนี้จะวิธีนี้จะง่ายหน่อย ก็คือ กำหนดให้สมมติว่าผมมีตัวแปร a กับ d เก็บข้อมูลอย่างนี้นะครับ มี string s กับ t แบบนี้ ผมก็สามารถเปลี่ยน d ให้เป็น string แล้วเก็บใส่ s ได้ก็ง่ายๆเลยโดยการนำ d ไปต่อกับ string ที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างใน นะครับ ซึ่งในลักษณะของการต่อ string นั้น ตัวระบบจะอัตโนมัติเลย แปลงจำนวนที่ ต้องการมาต่อเนี่ยนะครับ ให้เป็น string เองนะก็จะแปลง 2.6 ซึ่งเป็นจำนวนเนี่ยนะครับ ให้เป็น 2.6 ซึ่งเป็น string แล้วก็เก็บใส่ s นะครับ อันนี้คือการยืมวิธีการต่อ string มาช่วยในการเปลี่ยนจำนวนเป็น string และในทำนองเดียวกัน เราก็สามารถที่จะนำ เอาการต่อ string เนี่ยมาต่อกับ int ก็ได้ นะครับ a ในที่นี้คือ int ก็จะแปลง a ซึ่งเป็นค่า 1 ให้เป็น string 1 นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ s แล้วก็เก็บลงไปใน s นะครับ ให้สังเกตนะครับว่านี่คือฟันหนู 2 ตัวติดกันนะครับ ข้างในตรงกลางไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็เป็นการต่อเข้ากับ string ว่างๆ สำหรับกรณีที่เราอยากจะแปลง string นะครับ ให้มาเป็นจำนวนเต็มนะอันนี้จำต้องยาวหน่อยนะครับ ต้องใช้คำสั่งนี้แหละครับ นะ integer นะ ตรงนี้ตัว i ตัวใหญ่นะครับ แล้วเขียนเต็มที่ด้วย ตามด้วยจุด นะตามด้วย คำสั่ง parse int แบบนี้นะครับ แล้วส่ง string ที่เก็บ ภายในเก็บ เลขต่างๆประกอบกันเป็นตัวเลขนะครับ อย่างในกรณีนี้ s จะเก็บ string 1 อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะแปลงเป็นจำนวนเต็ม 1 แล้วก็เก็บใส่ a อันนี้ก็ต้องจำครับ เพราะมันเป็นบริการหนึ่ง ในระบบ Java แล้วถ้าต้องการเปลี่ยนจาก string นะครับให้เป็นจำนวนจริง double เนี่ยนะครับ ก็ต้องใช้อีกบริการหนึ่ง นะก็เขียนอย่างนี้นะครับ double นะ d ตัวใหญ่นะครับ จุด นะ parse double แล้วก็ส่ง string ไป อย่างในกรณีเช่นนี้ t มีค่าภายในคือ 1.7 ก็จะถูกแปลงเป็นจำนวนจริง 1.7 ซึ่งสามารถนำไปคำนวณได้ละ การเปลี่ยนประเภทข้อมูลนะครับจากจำนวนจาก int ไปเป็น double จาก double ไปเป็น int อันนี้ก็จะไม่เกิดข้อผิดพลาดใดๆนะเพียงแต่ว่า จะมีกรณีก็แค่ข้อมูลมันหายไปเพราะว่าเราจงใจจะตัด สิ่งที่อยู่หลังจุดทศนิยมทิ้งไปในกรณีเปลี่ยนจากจำนวนจริงเป็นจำนวนเต็มนะครับอย่างเช่นในกรณีนี้ เรามีจำนวนเต็ม a นะเก็บค่า9นะครับ d เก็บ 1.9 แบบนี้นะครับแล้วเราบอกว่าให้เปลี่ยน จำนวนที่อยู่ในตัวแปร d ให้เป็น int แล้วค่อยไปเก็บในตัวแปร a อย่างนี้จุด9ก็หายไปนะครับเหลือแค่1หรือในกรณีเราเปลี่ยน string นะครับเปลี่ยนจำนวนต่างๆให้เป็น string นะครับก็เพียงแต่นำมาต่อกับ string ว่างๆนะครับอย่างนี้ก็จบนะก็จะเปลี่ยน9ให้เป็น string 9นะหรือเปลี่ยน 1.9 ให้เป็น string 1.9 นะครับ แต่สำหรับกรณีที่เปลี่ยนจาก string กลับมาเป็น จำนวนเนี่ยนะครับอันนี้ต้องระวัง นะครับ เพราะถ้าเกิด string เนี่ย ไปเก็บอะไรบางอย่างที่แปลงไม่ได้เนี่ยนะครับจะเกิดข้อผิดพลาดระหว่างการทำงาน นะตัวอย่างเช่น ผมเปลี่ยน string s นะครับ string s ให้เป็น int แล้วเก็บใส่ a นะครับอย่างนี้ถึงแม้ว่า string s จะเก็บเลข 1 จะเก็บตัว 1.0 อยู่เนี่ยนะครับ แปลงมาเนี่ยก็จะผิดเลยนะครับเพราะเขาถือว่ามีจุดศูนย์นี่เขายอมรับไม่ได้ นะเราก็ไม่สามารถที่จะมาทำ type cast เปลี่ยนข้อมูลตรงนี้เป็นวงเล็บ int อยู่ข้างหน้านี้ก็ไม่ได้นะครับ กรณีเช่นนี้เนี่ย เราสามโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยจะแปลแล้วไม่มีปัญหาใดๆนะ เห็นไหมฮะหลังการแปลนี้ใช้ได้แต่ถ้าสั่งทำงาน จะเกิดข้อผิดพลาดทันทีนะครับจะเกิดผิดพลาดที่บรรทัดนี้ นะเพราะ s เนี่ยมีค่า 1.0 นะนี่ก็ฟ้องไว้ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ number format exception นะครับเกิดกรณีผิดปกตินะครับเกี่ยวกับรูปแบบของจำนวน นะครับก็คือ 1.0 แปลงเป็น int ไม่ได้ นะครับ แต่ถ้า 1.0 ไปแปลงเป็น double นี้ไม่มีปัญหา นะฮะ double แบบนี้ double แล้ว parse double นะครับ อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาใดๆนะ compile แปลก็ผ่านนะครับ สั่งทำงาน ก็ใช้ได้ แต่ถ้าเราไปใส่เครื่องหมายอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นใส่ 1,000 แบบนี้นะครับ แล้วใส่คอมมาเข้าไปอย่างเงี้ย นะครับ แล้วไปสั่งให้เขาเปลี่ยนเป็น double อันนี้ระบบ การเปลี่ยนนะครับเขาจะไม่รับไอ้เจ้าคอมมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสั่งให้ทำงานเนี่ยก็จะผิด นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีของการแปลงจาก string มาเป็นจำนวนเนี่ย อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องมีความมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน string เนี่ยนะครับ มันมี ปรากฏอยู่ในรูปแบบซึ่งสามารถแปลงไปเป็นจำนวนได้ ทีนี้การตรวจสอบตรงนี้นี่เราก็คงจะได้นำเสนอในตอนหลังๆนะครับ ช่วงแรกนี้ก็เพียงแต่นำเสนอวิธีการแปลงเท่านั้นเอง